เฮ้ยเบน
ว่า
เอานี่ไปเลยเพื่อนกูให้
อะไร
เจ้ามาเปรียบน้ำใจ เฮ้ยกูจะตกตาย ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยกัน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 ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
เก็บไม้ไว้สร้างบ้านก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ
มันจำเป็นต้องมีบ้านด้วยเหรอแบบนี้
มี จะไม่มีก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไร
เบน เฮ้ยทำไมเรือกูเป็นอย่างนั้น ทำไมเรือกูเป็นอย่างนั้น You spin me right round, baby right round. I'm a seeking baby right round, right round. You spin me right round, baby right round. Seeking baby right round, right round. ไอ้เหี้ยแม่งไม่สนมุกกูเลยสัส ใครมาวะ
อืม เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่อะ
เดี๋ยว
โคตรเท่อะ อืม อืมอืม
แต่ว่าขอดู skin ก่อนจะเตะดิขอดู skin แม่งก่อนจะเตะแม่งอ
นี่ไง
อก อ๋อ Baby Gas
Baby gas
คุณ player นิรนามลาก่อน
Baby gas
เดี๋ยวผมขอ พิมพ์คำสั่งอะไรนิดหน่อยนะฮะ
โอ้โหเรามีแต่เกลือนะทุกคนเราก็แบบนึกว่าจะแบบโชคดีอะไรเงี้ย แต่ก็โชคร้ายว่ะโอ้
ใช่
จบละ
ใช่กูนึกว่ากูยืนดูดของกูได้ของดี
ตกปลาละเฮียไปตกปลาละ
อย่าทำตัวเหมือนใครบางคนดิ
อะไรวะไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อย่าทำตัวเหมือนใครบางคนที่แบบเข้ามาเล่นไม้ครับแล้วแบบบอกว่าเดี๋ยวจะหาอาหารเองแล้วก็มันก็ได้เบ็ด ขอเบ็ด enchant กูว่าเอาไปตกปลา
อันนี้กูไม่รู้นะว่าใคร
ถึงแม้มันจะดูไม่ safety เลยก็ตาม
บล็อกไหนที่แบบไม่ค่อยจำเป็นเราก็วางไปนะถ้ามันวางได้นะ
ต่อให้วางไม่ได้ก็วาง
ทรายไงวางแล้วก็ร่วงไปไง
เฮ้ยเปิดทะลุ เฮ้ยเว้นฟิสิกส์ไมครับเว้นมาดูนี่เปิดมาทางนี้ใช่ไหม
อะไรวะ
มึงหลอกถอยไปถอยไป
เป็นไปไม่ได้
เปิด เปิดทะลุบล็อกไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าเอากล่องอันเดียวกันวางทับกันมันเปิดไม่ได้นะ
ใช่
ทำไมมึงต้องวาง
อันนี้เป็นสแลบไง
กระจกแผ่นด้วยวะแม่งโคตรเสียวเลยเดินแต่ละทีเนี่ยโอ้
<laughs> เพื่อความตื่นเต้นในชีวิต
แค่นี้ยังตื่นเต้นไม่พออีกเหรอ ตัดคลิปจบดีไหมเนี่ย
มึง
15 นาทีแล้วเนี่ย
อย่าบ้า
กูตัดจบจริงๆนะเนี่ยกาย
อย่าบ้า
มันอัพโหลดโคตรนานเลยบอกอะไรให้
ใช่ครับผู้ชมไม่อัพโหลดนานมาก
นั่นแหละครับ คือบางคนก็ขี้เกียจรอจริงๆนะเช่นกูอะ ก็คริสต์มาสนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับโอ้พอกูพูดมึงก็พูดส่วนอะไรของมึงวะเนี่ยอะ
ก็คริสต์มาสแล้วนะฮะ <laughs> เอาพูด
พูดกันเลยพูดกันเลย
ชอบจริงเลยชอบจริงเลยชอบจริงเลย
นี่แหละ นี่แหละไม่เตรียมกันมาก็อย่างนี้แหละทุกคนก็
ก็สำหรับคริสต์มาสปีนี้ฮะใครที่ยังโสดอยู่ก็ขอให้พบคู่เร็วนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ขอให้มีความสุขกันเยอะๆครับท่านผู้ชม
ใช่ครับผมสำหรับใครที่เขาไม่รักนะครับก็อย่าไปพยายามมากนะครับผม
ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะ
สำหรับคนที่เขาไม่รักก็อย่าพยายามมากนะ
อย่ายื้อผมถ้ามันไม่ ถ้าไม่ไหวก็อย่ายื้อนะปล่อยไป
แค่ปล่อยมันไปนะครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็แบบ ซัมมาเดินเล่นว่ะคลิปเนี้ยจริงๆเฮ้ยเดินเล่นอะไรเล่าดูเราไปเกาะใหม่ได้แล้วนู่นในเกาะต้นไม้เดี๋ยวเราจะไปเกาะนี้กันนะครับ
เออจริง คิด เออเราต่อทาง
แน่นอนครับ
เดี๋ยวต่
เราจะไปเกาะใกล้ๆกันก่อนนะครับ
อไปเราจะไป EP หน้าติดตามชมครับผม
เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นยังไงก็
สำหรับคลิป นี้ ลาไปก่อนนะ
ติดตามชม บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ที่กอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ขาฉันให้ไออุ่นกายเราผูก กันฉันนั้นรักเธอเหลือเกิน